สวัสดีนะคะวันนี้มานั่งริมริมแม่น้ำนะคะเพราะว่าจะถ่ายเป็นคลิปไม่มีอะไรถ่ายแล้วอะต้องถ่ายทอดสดสวัสดีหนึ่งคน,นะคะ่ะสวัสดีนะคะเยนน้อยพามานั่งจิกกบกาแฟร <c oughs> ิมแม่น้ำตอนเช้ามองไม่เห็นในะเนี่ยใครเนี่ยอ๋อพี่ฮาสวัสดีค่ะสารเนสวัสดีค่ะสวัสดีสองคนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะมาดูแม่น้ำค่ะเชา้าๆมากินกาแฟค่ะพี่ฮามากินกาแฟเป็นยังไงบ้างนะคะทางพะเยาอากาศดีไหมคะหรือว่าอยู่กรุงเทพค่ะมอไม่เห็นนะไฟไอีตะวันมันแยงตานะคะจะให้ดูว่าเนี่ยลงไปแม่นม้ำแควคงไม่มีใครอยากเห็นหน้ายินหน่อยหรอกนาหยินเดือยยินหน่อยจะขอเปลี่ยนแล้วก็ขออ่านเอามาเครื่องเดียว มาจากห้องนี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีต้นช้านะคะพี่ฮาใครขอบผ่านมาอย่างเอ่ยเซลาเนสสวัสดีนะคะอันนี้เซลาเนนี้คือใครเนาะมองหน้าไม่ชัดเลยนะคะมองหน้าไม่ชัดเลย วิธีบ้าน DIY สวัสดีคะ่ะสวัสดียามเช้าคะ่ะมานั่งกินกาแฟตรงริมแม่น้ำแควนะคะนี่หน่อยมาธุระเมื่อวานเมื่อวานนี้ใครเข้าไปในไร์สดมันจะเป็นแบบหมนุนคือมันร้อนจนโทรศัพท์ดับนะคะทุกคนจนโทรศัพท์แจ้งเตือนว่ามันร้อนมากอันนี้ถือเอานะ กำลังมองหาว่าเราจะใช้จะใช้อะไรตั้งตั้งดีถ้วยกระแตมันก็ร้อนเนี่ยไม่ได้ถือขากล้องออกมาจากปะเทาสวัสดีค่ะปะเทาปะเทาสวัสดีนะคะวันนี้ปะเทาทำงานไหมหรือว่าอยู่บ้านหรือว่าไปขึ้นเวนต้องไปขึ้นเวนไหมเนาะตอนเช้า,ชา สวัสดีสามร้านดวงใจนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆเลยนะคะถ้าเราจะตั้งอย่างเงี้ยได้ไหมตั้งอย่างงี้นะอุ้ยมันก็จะเปิดเสียงรึดเลยนะคะนี่นะคะตั้งอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะมองลงไปเนาะนี่ค่ะมองลงไปข้างล่างมองลงไปข้างล่างนคะคะนี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะพี่หานี่ไม่เห็นกันนาะนนานแล้วเนาะพี่หาเนะสบายดีเนาะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่วันสงการไทยเราเนาะสวัสดีค่ะน,น,น,นี่นายตื่นมาเนี่ยหน่อยมหากระฟกินตอนเช้า,ชา ขึ้นไม่นานคิดถึงทุกคนนะคะช่วงนี้จะไม่ไม,ไม่ไม่ปล่อยคลิปนะคะก็จะมีแต่แบบไลฟ์สด3นาทีบ้าง5นาทีบ้างนะคะเราจะไม่ไม่ทํายาวเพื่อให้เป็นคลิปไปเลยนะคะกับข้าวยังไม่ได้ทําขอบคุณสําหรับหัวใจนะคะขอบคุณสําหรับเลิฟ3เลิฟนะคะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เลิฟก็ กดกระกระบาดไปเลิเพี่หน่อยนะจ๊ะเนี่ยมันสวยนะถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์แบบนี้เนาะที่นี่ก็น่าจะแบบว่าเต็มอะ่ะแต่พอตอนจองก็เต็มอะ่ะหาหาโรงแรมยากนี่แม่มาทาธุระปกติแล้วเพ่หน่อยจะไม่ออกเที่ยวหรอกเพราะว่าเพ่นหน่อยไม่ชอบเที่ยวมันเหนื่อยเพ่หน่อยชอบนอนอยู่บ้าน อยู่บ้านทำงานกับบ้านเล่นกับน้องหมาน้องแมวท่างกับข้าวก็เหนื่อยแล้วเนาะยากาศดีนะนี่ถึงไม่อยู่พัทยาก็มีมะพร้าวให้ดูนะเออมีมะพร้าวดกด้วยนะเออนี่ไม่ขึ้นยาวใกล้ลงแล้วมันใกล้ลงแล้ว ถามว่าทำไมมามาทำไมอจเอจมาเปอย่างนั้นแหละมาบีนางนั้นแหละนะคะถ้าใครผ่านเข้ามาแล้วก็บอกนะคะถ้ามันยาวกดข้ามไปเลยนะคะมันยาวกดข้ามไปเลยนี่ทำให้ดีก่อนมันจะให้ไหลท์นะคะด้ใหลไลท์นี่นะคะแม่น้ำแควนี่ ไี่จะเป็นสะพานข้ามข้ามไปนะคะสันนิษฐานว่าตรงโน้นอ่ะน่าจะเป็นร้านอาหารเมื่อยุคก่อนที่ที่ยังไม่มีโรคระบาดเนาะสวยมากนะคะไม่ได้ลงไปข้างล่างทางนูง้นทางโน้นอ่ะก็จะมีแบบบ้านพักเป็นเป็นแพร่บ้านพักเป็น,ปน,ปนแพร,พแพรสวยนี่หน่อยไม่ได้มาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะสามสิบกว่าปีแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่เนาะไม่ได้มาเลยไม่ได้มาเลยนั่นแหละ ตอนเย็นคงสุดยอดตอนเย็นน่ะเมื่อวานนี้ไปถ่ายที่สะพานนั่นนะคะสะพานโ้หเนี่ยไม่ไกลๆสะพานสะพานรถไฟอะ่ะสะพานข้ามแม่น้ําแควที่เป็นสะพานรถไฟอ่ะคะ่ะเมื่อวานพ่ฮาเมื่อวานเนี่ยไปพ่ฮาไปย้อนให้หน่อยพ่ฮาไปย้อนให้หน่อยจะได้มีคือถ้าเราปล่อยคลิปธรรมดาใช่ไหมมันก็จะน้อยแต่ถ้าเป็นอ่า เป็นคลิปไลฟ์สดนะจะสองนาทีหรือสามนาทีนะมันก็จะมีหัวท้ายหัวท้ายใช่ไหมมันก็ได้ดีอยู่เมื่อวานพาลูกไปไหว้กระดูกพ่อมาแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นวันเที่ยวเนาะวันนี้วันเที่ยวเมื่อวานวัน,วนไหว้กระดูกนี่วันเที่ยวขอบคุณค่ะปะ้าเทาสวัสดีวันป,ปีใหม่เหมือนกันค่ะปะ้าเทาอ๋อไม่ได้จิบหรอกคะอ่ะป้า พี่ฮาไม่ไดีจิตไม่ได้จิบพอดีคนคนคนที่กินเบียร์ไปนะ่ะก็จะเป็นคนขับคนละขับแต่ว่าแม่กับน้องอะ่ะขับไม่เป็นแต่กินไม่เป็นเหมือนกันนะะอันนี้เฮ้ถ้ายังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะก็ขอขอจบไล์สดไว้ เทนี้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ